ใช่ดิรถเราลูก53เนาะโอ้ย แรงจังเลยนะครับ
ลูก53เลย
ลูก53ม้าก็ราวๆ40ตัว เดี๋ยวเรามาลองดูท่อใบนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงนะผม อันนี้จะเป็นแบบว่าสไตล์คอใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าปลายเล็ก แล้วก็ตูดบานเนี่ยเห็นไหม
นี่
ดูดิ โอ้ my god ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องช้างซิ่งด้วย ไป let's go ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับวันนี้ช่องช้างซิ่งอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับอีนี่เราอีกแล้วอีดรีมนรกดรีมดำของเราอีกแล้วนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากนะโก ก็คือว่าเราจะเอารถไป remap นะครับทุกคนเพราะว่ารถเรามันเสียงดังมากมากมันจูนไม่ได้เลยทุกคนคือจูนอยู่บ้านเนี่ยสตาร์ทขึ้นนี่แบบโอ้โห เขาแทบจะด่าพ่ออ่ะคือมันดังจริงนะโก
หนังแฮ
มันดังมากๆแล้วการจูนอ่ะทุกคนเราไม่ได้มี dyno เนาะเราจูนทีนึงนี่มันก็ใช้เวลาหลายรอบกว่าเราจะไปเก็บย่านนี้ย่านนี้ย่านนี้ คือตอนนี้รถมันก็ได้ขี่ดีระดับหนึ่งแล้วรถไม่สะดุดไม่อะไรสักอย่างครับรถแบบว่าบิดเนียนบิดเนียนหมดแล้วท้ายเกียร์ก็ได้อยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่าน้ำมันจะบางท้ายไหมเพราะว่า เรายังไม่ได้แบบว่าลองยาวๆขนาดนั้นเนาะโกคือเสียงมันดังมาก
อืม
แล้วรถมันก็ค่อนข้างที่จะ แรงด้วยมันผ่านแรงเผื่อมีรถออกมาอะไรเงี้ยมันจะเบรกไม่ได้มันต้องออกทางโล่งๆ test จริงๆนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็พอขี่ดีระดับหนึ่งแล้วแหละเนาะ
มันก็ดีมันขับดีอยู่ไอ้มันขับดีเลยล่ะตอนนี้
ขี่เนียนขี่อะไรแล้วเราก็ยังจะเอาอีกนะทุกคนเพราะว่าเราอยากจะไล่ท่อด้วยไปทุกคนไม่รู้ว่าท่อใบไหนมันจะดีกว่ากัน เนี่ยใบเนี้ยเห็นปะอันนี้ท่อเจมแต่ว่าคือท้ายมันใหญ่เนาะ ท้ายมันใหญ่ใหญ่มากใหญ่เกินลูกสูบมันอะ <laughs> ดูดิ มันใหญ่เกินลูกสูบมันเราก็เลยกะว่าจะ เดี๋ยวลองท่อใหม่ด้วยท่อใหม่ใหญ่ไหมโกฟิว ดูท่อใหม่ใหญ่ไหม
มันก็ยังอยู่มันก็บ่ต่างกันนี่
แทบจะไม่ต่างกันนะทุกคน ขนาดปลายสั้นคอยาวอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าสูตรใครสูตรมันเนาะอันนี้ก็ถ้าเทียบว่าวิ่งดีไหมใบนี้ผมว่ามันก็วิ่งดีปกติเลยไม่มีอาการอะไรเลยแต่ก็คืออยากลองดูไงวันนี้คอใหญ่กว่าท่อสั้นแต่นี้ คอเล็กกว่าปลายใหญ่ปลายสูสีกันแหละแต่ ออกอะต่างกันเนาะนิดหน่อย ก็คือถ้าเราเปลี่ยนท่ออีกอะทุกคนเราก็ต้องจูนอีกทีนี้ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอาท่อไปลองเลย2ใบใบไหนวิ่งดีกว่ากันมาเยอะกว่ากันเอาใบนั้นเลย วันนี้ก็คือเราจะไปที่ สาขามเนาะโกจูนอยู่ที่บ้านไม่ได้ เขาด่าพอดีว่าลุงเขาเตือนมาแล้วเนาะ แล้วก็เลยไม่อยากอะไรเยอะเพราะมันเสียงดังจริงทุกคนมันไม่เหมือนแบบว่ารถลูกเล็กๆเนาะอย่างรถโกฟิลเนี่ยขี่ลงไปเนาะทั้งวันทั้งคืน
อันนี้มันดังที่มันท่อใหญ่
อันนี้สตาร์ทเฉยๆนี่ก็โอ้โหสตาร์ทเนี่ยทุกคนนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องอะเนาะ <laughs> มันดังแรงจริง เป็นเหมือนแบบว่าท่อสูตรเนาะฟิล
อันนี้มันดัง
สมัยก่อนลูกเล็กๆใส่ท่อสูตรดังแค่ไหนก็ลองคิดดูนะครับแล้วทุกวันนี้ลูกใหญ่ด้วยใส่ท่อสูตรด้วยเฮ้ยไม่ใช่ดิรถเราลูก53เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านช่างกอเดี๋ยวไปลองท่อลองอะไรเดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้จะได้มาสักกี่คอกฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยไป let's go
ตอนจูนมาจากบ้านนะครับทุกคนแรงม้าก็จะได้อยู่ประมาณที่ 38.9 ตัวนะครับ แต่ว่าน้ำมันติดบางหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็ช่วงหัวบางด้วย คือมันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็ยัง 38.9 เหมือนเดิมครับทุกคน แต่ว่าเนียนกิ๊บ เส้นนี้ตรงดิกเลย ของแท้ครับ ทีนี้ช่างกอเลยบอกว่า ลองเปิดรอบดูอีกไหม มันน่าจะไปได้อีก ผมก็เลยบอกว่า จัดไปครับอ้าย
ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ทำการจูนเพิ่มไปแล้วเรียบร้อยประมาณ38เอ้ย398เนาะพี่398แต่ว่ายังไม่พอ ตอนนี้ก็ลองท่ออีกใบหนึ่งด้วย ท่อซุปเปอร์ซิ่งนะครับถ้าไม่วิ่งก็ทุบ ใช่ไหมพี่ท่อตัวซิ่งไม่วิ่งก็ทุบอันนี้จะเป็นแบบว่าสไตล์คอใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าปลายเล็กแล้วก็ตูดบาน เนี่ยเห็นไหม
นี่ไง
ดูดิ โอ้ my god ดูดิ มองมาเห็นข้างในอะพี่มองไปเห็นหัวใจ
อีกใบหนึ่งที่ไหนอ่ะ
โก
อยู่
เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว ยังไม่พอนะนอกจากท่อด้วยทุกคนก็เราได้ทำการทำหกเหลี่ยม ลงเข้าไปข้างในด้วย โอ้
หรือไดโน่อะ
ย ใช่หรือไดโน่ร้านช่างกอด้วยนะครับ นี่
เพียงท่อใบเดียวอ่ะ
มัน 39.8
รีวิวท่อไดโน่
ใช่ เดี๋ยวลองดูอีกพี่คิดว่ามันน่าจะมาเพิ่มไหมสำหรับพี่
ตัวหนึ่ง
อุ้ยตัวหนึ่งนี้ก็เยอะนะแต่ถ้าไม่วิ่งก็ทุบเนาะใบนี้เนาะ
แอน
ใช่ ท้ายใหญ่มากนะทุกคน เอฟมากเลย
ทุบไม่พอเผาทิ้งด้วย
เผาด้วยพี่ ประมาณ 39.8 รอบประมาณหมื่นตัดประมาณเท่าไหร่นะพี่หมื่นพันไหม
เหมือนพัน
แต่ว่ามันก็แวกจนตัดเนาะโอ้ย แรงจังเลยนะครับ
ลูก53เลย
ลูก53ม้าก็ราวๆ40ตัวเดี๋ยวเรามาลองดูท่อใบนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงนะโก ไป let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการกลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราลองทดสอบดูแล้วนะครับทุกคนสำหรับท่อนะครับสองใบนี้ว่าใบไหนมันจ้าบกว่ากันใบที่ชนะไปก็คือใบของเจมส์เลสซิ่งนะครับนี่มาดู นี่ ท่อเจมส์อันนี้ก็ท่อเจมส์นะทุกคน คือท่อซูเปอร์ซิ่งของโกอันเนี่ยมันก็ดีนะทุกคนแล้วแต่เราจะสั่งนะแต่ว่าอันนี้คือผมสั่งใหญ่เวอร์เพื่อที่จะเอามาลองคือใบนี้มันก็วิ่งได้แหละแต่ใบนี้ม้าจะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับไม่หนีกันเท่าไหร่ทุกคนก็คือตอนแรกอะเราไปขึ้นเลยปุ๊บได้39เอ้ย38.9แล้วทีนี้ ช่างกอก็จูนก็ได้ 38.9 เหมือนกันแต่ว่าคือช่างกอเก็บน้ำมันเก็บอะไรให้ใหม่ก็จะเนียนตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับของแท้ แล้วทีนี้เราก็เลยแกก็เลยเปิดรอบให้นะครับทุกคนพอเปิดรอบปุ๊บมาอีกประมาณ1ตัวนะครับแรงม้าเพิ่มมาอีกประมาณ1ตัวทุกคนทีนี้ เราก็เลยลองท่อใบนี้นะครับท่อใบนี้คิดว่ามันน่าจะดีกว่าแต่ว่ามัน ยังไม่ดีเท่านะครับทุกคนก็คือต่างกันอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเราลองเอาปลายไปใส่คันนั้นปลายอันนี้ไปใส่อันนี้น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าท้ายนั้นใหญ่อันนี้คอใหญ่แต่ว่าท้ายเล็กท่อสั้นด้วยนะ โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยเดี๋ยววันหลังมีออกทริปเดี๋ยวเราจะเอา ED ออกไปขี่เล่นกับเพื่อนๆพี่น้อง นะครับหรือว่าถ้าใครอยากดูตอนเราออกไปขี่เล่นข้างบนแถวเนี้ยก็คอมเมนต์มาหน่อยนะแต่ว่าทำคลิปให้ดูบ่อยไม่ได้ทีนี้เสียงมันดังมากทุกคนเสียงดังเวอร์เลย EDM ของเราเสียงดังจัด โอเคฝากทุกคนไลค์แชร์ subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย see you again later.